สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นคำว่า Agile มาคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าในระยะหลังๆเนี่ยฮะ โดยเฉพาะในช่วงโควิดเนี่ยนะครับ หลายองค์กรพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ระบบการทำงานเนี่ยมันรวดเร็วขึ้น สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าในแง่มุมต่างๆได้เร็วขึ้น เพราะว่า center จริงๆ เดี๋ยวนี้มันคงไม่ได้อยู่ที่บริษัทและ เพราะว่าเราทำงานจากที่บ้านกันก็เป็นส่วนใหญ่นะครับ หลายองค์กรที่ให้บริการลูกค้าเนี่ย call center บางทีก็กระจายตัวนะฮะ แทนที่จะอยู่ที่จุดเดียวในเหมือนในอดีตนะฮะ ในยุคนี้ก็กระจายกันไปอยู่ตามบ้านของพนักงานก็มี ดังนั้นเวลาที่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการของบริษัทเราเนี่ยมีประเด็นปัญหาหรือมีข้อร้องเรียนอะไรต่างๆเข้ามา มันก็ต้องมีการประสานงานกันอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นแนวคิด Agile นะครับ ก็เลยสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้ ผู้บริหารระดับสูงหลายองค์กรนะฮะ ก็พยายามที่จะปรับปรุงแล้วก็เอาแนวคิดนี้มาประยุกต์ในการทำงานจริงๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือความรวดเร็วถูกไหมฮะ เวลาลูกค้ามีปัญหาร้องเรียนเข้ามาเนี่ยสามารถที่จะระดมสมอง แล้วก็ เอาพนักงานที่อยู่ต่างฝ่ายกันเนี่ยนะฮะเข้ามาทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้โดยตรงเนี่ยภาพมันวางไว้ค่อนข้างจะสวยหรูนะครับ แต่พอในเชิงปฏิบัติขึ้นมาจริงๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดเลย เราลองมาดูสาเหตุนะครับที่อะไรมันน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะประยุกต์ใช้สิ่งที่เราเรียกว่า Agile ได้นะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือหลายองค์กร มอง Agile นะฮะเป็น ระบบนะฮะเป็นวิธีการเป็นกระบวนการในการทำงาน ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ย Agile มันเป็น mindset อย่างหนึ่ง คือการที่องค์กรจะ apply Agile Management หรือว่า Agile System เนี่ยให้มันลงเข้าไปถึงกระบวนการทำงานจริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นที่ mindset ของคนทำงาน คือต้องเปลี่ยนมุมมองของคนทำงานกันเลยนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเร็วขึ้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องประสานงานกันได้อย่างรวดเร็ว ข้ามกระโดด กำแพงระหว่างฝ่ายกันได้จริงๆ คือ mindset ของทุกคนมันจะต้องมุ่งคำนี้ก็คือคำว่า Agile เนี่ยไปในทางเดียวกัน มิฉะนั้นแล้วทุกอย่างมันจะกลายเป็นอุปสรรคของ Agile ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างตัวอย่างอันอันแรกเลยที่มักจะกลายเป็นอุปสรรคที่ทำให้ระบบเนี้ยไม่สามารถที่จะเอามาใช้งานได้จริงก็คือ หนึ่ง ลำดับชั้นของการอนุมัติเนี่ยมันเยอะเกินไป เคยเห็นภาพไหมครับที่องค์กรบางองค์กรที่มีลำดับชั้นการบังคับบัญชาที่เป็น step ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะมีการจะทำอะไรหรือได้รับอนุมัติอะไรบางอย่างเนี่ยบางครั้งมันต้องรอลายเซ็นของนาย นายบางคนบอกอำนาจผมมีแค่นี้เอง เดี๋ยวผมต้องแทงเรื่องขึ้นไปให้ ระดับสูงขึ้นไปดูอีกระดับสูงถัดไปมาอ่านดูอีกอ้าวผมก็ไม่ได้ต้องขยับขึ้นไปอีกมันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างมันช้าไปหมดนี่คืออุปสรรคแรกเลยถ้าเราต้องการจะประยุกต์ Agile จริงๆคำถามที่จะตามมาก็คือเราลดขั้นตอนการอนุมัติตรงนี้ลงได้ไหมนี่คือตัวแรกเลยนะครับถ้าผู้บริหารมี mindset ที่จะมองเรื่องของความคล่องตัวรวดเร็วแบบนั้นจริงๆเนี่ยผู้บริหารระดับสูงมักจะเป็นคนเสนอเองว่ามันต้องลดละเรื่องของตัวไอ้ขั้นตอนการอนุมัติที่มันหลายลำดับชั้นเหลือเกินเคลียร์กันไปให้ชัดเจนเลยว่าใครที่จะต้องอนุมัติเรื่องอะไรแล้วก็มอบอำนาจให้ไปเลย decentralize กันไปตามระบบนะครับซึ่งพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยบางแห่งมันก็ไปติดเงื่อนไข ติดกฎระเบียบนะฮะซึ่งการจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ต้องทำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการเพียบเลยนะครับมีหลายคณะมากซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ Agile ก็เลยลอยอยู่เป็นระบบที่ฝันไว้อย่างเดียวว่าจะใช้แต่เอาเข้าจริงๆก็ไปไม่รอดตั้งแต่ลำดับชั้นของการอนุมัตินะครับ สาเหตุอันที่สองก็คือเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบข้อบังคับเนี่ยมันเยอะเกินองค์กรที่จะใช้ Agile ได้จริงๆเนี่ยระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ยมันจะต้องไม่ไม่ strict มากแล้วก็จะต้องมีความยืดหยุ่นพอสมควรทีเดียวขั้นตอนต่างๆเนี่ยถ้าจะทำอะไรก็ต้องถูกตรวจสอบไอ้นั่นนิดนึงก็ต้องมีขอข้อมูลต้องขอเอกสารตามมาต้องมีลายเซ็นไม่อย่างนั้นแล้วไม่ถูกต้องตามระเบียบที่เขียนไว้เราก็จะดำเนินการอะไรให้ไม่ได้คือไม่งั้นลูกค้าสมมุติเขาเขาร้องเรียนอะไรขึ้นมาขอให้เราช่วยทำอะไรบางอย่างปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เขาช่วยเนี่ยมันต้องมีกระบวนการมีขั้นตอนต้องขอเอกสารนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดมันยิ่งทำให้ช้านะครับในการตอบสนองความต้องการบางอย่างซึ่งบางอย่างมันแค่นิดเดียวเองอ่ะก็สามารถที่จะตอบสนองได้ละแต่มันไปเสียเวลาตรงนี้แหละฮะว่าเอกสารต้องมีตรงนั้นด้วยต้องเอาตัวจริงด้วยนี่หนักไปกว่านั้นบางแห่งนี่ตัวปลอมไม่ใช่ตัวปลอมนะครับเป็นเอกสารสำเนาหรือเป็น พี ดี เอฟ ก็ไม่ได้เป็น e-document ก็ไม่ได้บอกว่าระเบียบมันเขียนไว้ชัดเจนว่าต้องเป็นตัวจริงไปทุกครั้งก็ต้องเอาตัวจริงไปทุกครั้งซึ่งหลายๆครั้งก็สงสัยเองอันนี้ด้วยตัวผมเองนะสงสัยเองว่าเขาเอาพื้นที่ตรงไหนไปเก็บเอกสารเหล่านี้เหรอ ถ้าจะไปทำเรื่องกับเขาทุกเดือนก็ต้องเอาเอกสารตัวจริงเนี่ยนะไปทุกเดือนทั้งๆที่เราก็ตัวจริงเราก็ยืนอยู่นี่นะครับแล้วก็เอกสารบางอย่างมันก็เอาไปครั้งเดียวก็พอละระบบก็น่าจะตรวจสอบได้มันก็ยิ่งทำให้ระบบมันไม่อาจายไม่คล่องตัวเพราะอะไรเพราะกฎเกณฑ์ระเบียบข้อบังคับมันยุบยิบยุบยิบไปหมดหนักไปกว่านั้นคือการจะเปลี่ยนก็อีกครับต้องทำเรื่องเข้าคณะกรรมการ หลายคณะมากมายมันก็เลยทำให้อาจารย์ใช้ไม่ได้กับองค์กรที่มีกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับเยอะแยะจะเปลี่ยนอะไรก็ลำบากนะครับประเด็นถัดไปคือผู้บริหารเนี่ยยังคงยึดติดกับขั้นตอนกฎเกณฑ์เยอะเกินไป คือบางแห่งเป็นภาครัฐอันนั้นโอเคเราเข้าใจเขานะฮะว่ากฎเกณฑ์บางอย่างมันแก้ลำบากภายในระยะเวลาสั้นๆแต่เอกชนบางแห่งเนี่ยเขาสามารถทำได้แต่กลับกลายเป็นว่าผู้นำหรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเชื่อมั่นในระบบที่จะต้องเดินด้วยเอกสารเชื่อมั่นในระบบที่จะต้องเห็นลายเซ็นนะครับแล้วก็ต้องมีเอกสารกำกับอยู่ตลอดเวลาเพราะว่ามันจะได้ง่ายในการตรวจสอบแต่ไม่เชื่อมั่นในแง่ของความรวดเร็ว เร็วไปเดี๋ยวมันตรวจไม่ได้นะครับมันเลยทำให้ผู้บริหารเนี่ยยังคงยึดติดอยู่กับระเบียบขั้นตอนกฎเกณฑ์ต่างๆเยอะเกินไปหน่อยอย่างบางแห่งเนี่ยเขาต้องการที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าอย่างรวดเร็วนะครับลูกค้าเขาบอกว่าเนี่ยผมจะไปสนามบินไม่ทันแล้วทำยังไงดีเรียกแท็กซี่ไม่ได้ ทางโรงแรมพนักงานต้อนรับก็เลยตัดสินใจนี่เดี๋ยวออกเลยเอารถเลยครับลิโมของทางโรงแรมเนี่ยไปส่งเลยเพราะว่าเราเรียกว่าต้องตอบสนองความต้องการของลูกค้าซึ่งลูกค้าก็ happy นะครับโดยที่ไม่ชาร์จลูกค้าเลยสักบาทเพราะว่าด้วยความเร่งด่วนด้วยข้อจำกัดบางอย่างที่ไม่สามารถจะหารถได้นะครับเราก็บริการกันไปเพื่อคาดหวังว่าลูกค้าครั้งหน้ามาก็คงจะมาใช้บริการเราแล้วเราก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าโดยที่ทำให้เขาไม่ตกเครื่องบิน แต่กลับกลายเป็นว่าพอกลับมาทุกอย่าง ถูกตรวจสอบฮะใครสั่งพนักงานคนนี้สั่งกลับกลายเป็นว่าถูกปรับถูกตัดเงินเดือนตาม มูลค่าของการบริการรถลิมูซีนอันเนี้ยออกจากตัวพนักงานซึ่งคำถามคือถ้าระบบขององค์กรยังคงเป็นแบบเนี้ย จะมีพนักงานคนไหนบ้างที่กล้าที่จะตัดสินใจเดี๋ยวนั้นเพื่อจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าซึ่งองค์กรก็บอกกับพนักงานทุกวันว่าลูกค้าคือผู้มีพระคุณอย่างสูงสำหรับเราดังนั้นเราต้องตอบสนองเราต้องบริการเขาอย่างดีแต่พอพนักงานบริการเขาอย่างดีตัดสินใจโดยโดยใช้พื้นฐานของความต้องการของลูกค้าเป็นหลักกลับกลายเป็นว่าถูกลงโทษแบบนี้ฮะสุดท้ายผมว่ามันก็คงจะยากกับการที่จะต้องมาอาจายกับการที่จะต้องทำให้ตอบสนองด้วยความรวดเร็วลูกค้าคนนี้ครั้งหน้าลองนึกภาพดูจะเกิดอะไรขึ้นครั้งหน้าเขาก็จะบอกว่าไม่ได้ครับถ้าจะได้เดี๋ยวผมต้องทำเรื่องขออนุมัติก่อนต้องขออนุมัติค่าใช้จ่ายตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นคุณรอไปก่อนเครื่องบินเครื่องบินผมจะไปไม่ทันนะเดี๋ยวผมตกเครื่องก็อันนั้นคือเรื่องของลูกค้าครับแต่นี่คือเรื่องของผมไม่งั้นเดี๋ยวผมถูกตรวจสอบ มันก็จะเจอเข้าอีหลอบเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันคล่องตัวได้เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของกฎเกณฑ์ข้อบังคับลำดับชั้นอนุมัติเหล่านี้แหละครับที่มันจะมาบดบังแล้วก็มาเป็นอุปสรรคหลักเลยนะครับที่จะทำให้องค์กรองค์กรของเราเนี่ยมันอาจายมากขึ้นนะนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของพนักงาน ตัวพนักงานเองยังคงยึดติดกับระบบการทำงานแบบเดิมเวลานายสั่งให้เปลี่ยนก็มักจะมองว่าทำไมมันยุ่งยากนักของเดิมก็ดีอยู่แล้วนี่ทำไมจะต้องเอาตัวเองไปพัวพันกับระบบอะไรก็ไม่รู้ทำไมมันต้องเร็วขนาดนั้นบางคนก็เรียกว่าทำงานนานนะครับอยู่กับคอมฟอร์ตโซนอยู่กับวิธีการทำงานแบบเดิมคือรักษา สภาพสถานภาพเดิมของเขาไว้ให้นานที่สุด พอระบบใหม่เข้ามาทำให้เขาต้องเปลี่ยนเขาก็เลยไม่อยากเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการเมืองในองค์กรที่รุนแรง แนวคิด Agile เนี่ยมันต้องเปลี่ยน mindset กันทั้งระบบ ผู้บริหารทุกระดับต้องเชื่อในมุมนี้ แต่ถ้าองค์กรนั้นเนี่ยยังมองผลประโยชน์ของตนเองก็คือผู้บริหารไม่มองผลประโยชน์ของลูกค้าหรือคนที่เราติดต่อด้วยเป็นหลักเนี่ยนะฮะ มองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักไว้ก่อนเนี่ยสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะปัดนะฮะก็คือจะชี้ออกว่าไอ้นี่ไม่ใช่ของเราเป็นของคุณนี่คุณก็ไปทำสิ แต่ถ้าองค์กรที่เป็น Agile จริงๆเนี่ยเขาจะมอง customer เขาจะมอง client เป็นหลักเลย แล้วก็ตอบสนองตรงนั้นเนี่ยโดยที่กลับเข้ามา process เรายาวไปเราปรับเลย ขั้นตอนมันยุ่งยากปรับให้มันสั้น เพื่ออะไรเพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าและบริการจากเราเนี่ยเร็วขึ้นคล่องตัวขึ้น ตอบสนองปัญหาต่างๆของลูกค้าได้ทันที เพราะฉะนั้นภาพขององค์กรเองการเมืองก็ต้องไม่เยอะถูกไหมฮะผู้บริหารทุกคนก็ต้องมองเห็นผลประโยชน์ของบริษัทเป็นหลัก ไม่ใช่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นจากสาเหตุเหล่านี้น่าจะทำให้ท่านมองเห็นนะครับว่า Agile เนี่ยเวลาจะเอามาใช้จริงมันไม่ใช่จะง่ายนะฮะมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน mindset ของคนกันก่อนให้ความรู้นะครับอาจจะเริ่มจากการที่ลดกฎเกณฑ์ลดระเบียบบางเรื่องก่อนที่เข้าใจง่ายๆ หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับตัวลึกเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดความเรียกว่าเคยชินกับระบบใหม่ เกิดความเอ่อเรียกว่ามีความรู้สึกที่โอเคแล้วว่านี่คือเราต้องรวดเร็วขึ้น เราต้องประสานงานกันอย่าง แต่ละฝ่ายจะต้องยึดมั่นการประสานงานกันอย่างดีอย่างเงี้ยครับแล้วแค่นี้แหละ Agile มันจะเกิดขึ้นได้ทุกจุดในองค์กรนะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ